ห้องอะ
พี่พลอยไปทุ่งห้อง
แม่หนูเห็นคุ้งห้องมาหนูเล็กไม่นี่ไหม
ค่ะ ไหนไหน
หนูหนูตามมาไม่หนูไม่
ห้องห้องร้องไงห้องห้อง
มันหนู ห้อง
ห้องชี้เลยบอก
ใช่อ่ะ แม่ไปไปไปดูกับพี่เร็ว ไปดูกับน้องเพชรเร็วๆครับแม่ แม่ไปดูกับน้องเพชร
ไปดูอะไร
หมาหมาไม่ข่าวหรอก หมาไม่
แม่กลัวหมากัดอ่ะ
ข่าว ไม่แม่ไปกับแม่ไปกับแม่อย่าหมามันอย่าหมาไม่กัดหรอ
แม่กลัวหมากัดอ่ะ
ไม่ไปเหมือนแม่
ไหนห้องห้อง
อยู่ในตรงนี้
โอ้โห
อันนี้บ้าน
เออ
รักกันนะ รักกันนะ
อ๋อนี่เป็นเขาเขาเล่นเป็นหมา ห้องห้องเหรอนี่ห้องห้องชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้ชื่อที่ตกค่ะ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ที่ตกค่ะ
ชีตก
ที่ตก
ชีตอก
ที่ตกค่ะเจ๊
ติ๊กตอกอ๋อชื่อติ๊กตอกอ๋อหมาชื่อติ๊กตอกค่ะหมาตัวนี้ชื่อติ๊กตอก
มันมัน
อ๋อน้องเพชรตั้งเองเลยเหรอ
มัน ใช่อ่ะ
โอ้โห
อันนี้มันหมาหูหู
เอาบ้านหมาห้องห้องเอาหมาหมาเข้าไปในบ้านนะ
หมาใช่ไปไปได้แล้วตอนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอใหม่
โอเคค่ะ
ไปนอนไปนอนเหมือนกุ้ง
กลับบ้านก่อนค่ะ
ไป ไป
อ้าว
ไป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 
ไปเปิดไปเปิดดูเป็นหมาไปเปิดดูหมาเป็นไรหมาทำไมร้องไห้
ไปดู ไม่ไม่หมาหมาเป็นลม
นางถามว่า นางเห็นนวล
แม่
นางเห็นนวลสุดสืบขี้มูกไหม
มาดูมาดู
นางเห็นหนูเป็นหวัดนางว่าแม่เป็นไรแม่เสียใจเหรอ
มาดูเย้
โอ้ย ดึงกระโปรง โอ้ยดึงกระโปรง อย่าดึงชี้อย่าดึงกระโปรง ก๊อกก๊อกก๊อก
โอ้ยหิมะค่ะ วันนี้ไม่ต้องกินค่ะไม่ต้องกินค่ะ
เอาให้หมาหมาหมากินกินข้าวยังอ่ะให้อาหารหมาหรือยัง
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ นั่ง มาเลยค่ะมาเลยค่ะหมาค่ะวัวแม่ ไอ้ง่าย ปิดจะดูก่อน ปิดจะดูนะแม่ ปิดจะดู
สามสิบมาบริษัทฉันอันไหมคะ เอ่อสามสิบเดือนไหนคะเดือนนี้เหรอ
แม่แม่ แม่ แม่ แม่
เอาออกมาออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนน้องเพชร
พุ่งพ่อมาเลยค่ะ อันนี้เป็นที่ตกค่ะ
ค่ะติ๊กตอกค่ะ
อันนี้เป็นที่ตกอันนี้ว่า
โอ้ยกลัวค่ะอุ้ยตาเล่มามันตาเล่ไปไหนมาน่ะ สามสิบเดือนนี้เหรอ เขียนดู
<laughs>
ไม่ใช่นะคะเป็นงานอยู่ ร้านแก้มแดง ฟู้ดแอนด์คาเฟ่ เอาโคกของพี่นิด พี่นิดไอ้ สากอยู่หม่องนึงโคกอยู่หม่องนึงตัว
แม่ไปดูห้องเลยเขาตามหนูแล้วค่ะ แม่มันไม่กัดหรอกค่ะแม่
แม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวเดี๋ยวเพชรก็ตามให้ดู
ไอ้แม่เราแค่ตะกาการเหรอ
ลองเสียเพชรไปตีมันคือกบหน้าเลยไปเอาปืนมา
อืม
เฉียงฮะปึ้ง ปึ้ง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  เห็นไหมตายแล้ว ตายแล้วทำคุณดิ นี่ มันไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยทุกคนไม่ไม่ตาย บึ้ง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  บึ้ง ตึ๊ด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 
อ่าปวดหัวไปด้วยจ้า
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อากินน้ำค่ะโอ้
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 
โอ้มากินน้ำค่ะ
กูมาเก็บป้าปา กูว่าว่าจ้า มา
เอามาเอามาเอามาลูก
แม่
โอ้โหเวียนหัวหมดเลย เฮ้ยเพชร ทำไมเธอขึ้นไปได้อ่ะ
ขึ้นได้เหรอ มันขึ้นได้หมามันกัดหนูอ่ะ
เธอจะไปทำอะไร เดี๋ยวมันตก
เอา
ลงมา
เอาอันนี้ที่เธอ บายให้หนูหน่อย
มากินนี่มากินนี่มา
บาบูบูกับตั้ง
วัน คิตตี้
คิตตี้
พอพี่วายกินขนมไหมคะ
กินขนมไหมคะ พอปักปีอยู่ปากเค้กอยู่ ไฟปากเค้กอยู่
เหรอ
เห็นไหมปากเค้กอยู่
มาแม่แกะให้ค่ะ
มันเหม็นโคโกแลตเลย
ช็อกโกช็อกโกแลต
มันเหม็น
ช็อกโกแลต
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 ไม่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
<laughs>
ว้าวปะปะปะ
What's your name?
What's your name?
My name
My name
is
My name is
อะไรต่อ
เพชร
ปุริ
ถ่ายค่ะ ค่ะ ยูมีอัน ไม่มีขนมเลย
นี่ไงช็อกโกแลต
ให้ช็อกโกแลตมันเหม็นเบาเลย ข้าวเค้กอยู่เนี่ย มีปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขนมคุกกี้ค่ะ
มาดูมาจากไหนอ่ะ
ป้านิ่มมามาฝาก
อันนี้คืออะไร
นี่ก็คือคุกกี้ค่ะ
ชื่อมาจากไหน
ชื่อมาจากไหนอ่ะป้านิ่ม ชื่อมาจากไหนตอนนี้มีคำถามนี่คือชื่อมาจากไหน
ซื้อมาจากไหน
พี่พลอยกินไหมคะ
ไม่ชอบ ไม่ โม ไม่โมโมโม เอ้า มันมีสองตัวยังไงอ่ะ
นี่ไงมีสองถาดไงคะมีข้างบนกับข้างล่าง อ้าว มีคนกินแต่ช็อกโกแลตอ่ะ
ไม่กินหรอก
อ้าว
ขอบเพชรก็ได้
ยัมมี่ ยัมมี่
อืม
อร่อยที่สุดในโลกเลย กินแต่ช็อกโกแลตแล้วก็เอาคุกกี้ทิมไหม
อร่อยจังที่สุดในโลกเลย
เหรอ
คุกกี้ชีรส กุชชี่ มะม่วง
บอกว่าเรียนเสื่อน
มันหล่นอ่ะเอาใหม่กันดีกว่า
แน่ ฉลาดอ่ะ
มันกินเนี่ยในหกร้อยกว่าเติมน้ำมันเมียบ้านเนี่ย
เอาพอเมื่อเดี๋ยวมัน
ครับ
ไม่เผ็ด
ไม่เขียน
บอยอันสั่งไม่แล้วเราคืออยาก
อย่างเขากินเล็กสิ
อ้อมหอย
เฮ้
แต่ละบ้านอ้อมน้ำหอม
ต้องทิ้งแบบนี้
เฮ้ยเธอจะไปกินแต่ช็อกโกแลตเลยเหรอ กินเนื้อคุกกี้มันด้วยสิลูก
อร่อยที่สุดในโลกเลย
โอ้ยพอละมั้งถ้าจะกินแต่ช็อกโกแลตไม่เอาช็อกโกแลตในตู้เย็นให้ให้เอาไหม เอาไหม
ไม่เอาหรอกกินอันนี้
โอ้ย
มันโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
อย่าว่าเถาะ
ป้าป้าถั่ว ป้าป้าถั่ว
<laughs> อย่าว่าเถาะ
พี่ว่ามาจากไหนอ่ะ
โอ้ยอีหลาคำแพง
พี่บาพี่บาพี่เอามาจากไหนอ่ะ
พี่พลอยเอามาจากไหนพี่พลอย
มาพี่จอจอ ทำแบบไหนอ่ะ
เหมือนกับแม่
แบบนี้เหรอ ทำให้หนูด้วยอ่ะ โอเค ต่อไป ต่อไปไอ้นี่ขนม มันเข็ดหรือยังคะ แม่มัน มัน ลูกค้าเข็ดไหมอ่ะ มันไม่เข็ดอ่ะแต่แต่แต่โอ้ย มันนี่เกี่ยวกับคุณยาย
แตนแตนแตน แต่แตนคืออะไรอ่ะ
มัน กินเลย
เอาไม่กินค่ะเจ้าของอมจะมาเปียกเหรอ
อยู่ไหม
เว้ยบอแล้ว
อยู่ไหม
ไม่กินค่ะ
น้อยถูกบุกบอกเหรอ
ใช่ค่ะจุกกระปุก
กินคนเดียวก็ได้
เออกินเขาเยอะไปเลย เจ้ากระปกเหรอเอาป้อนป้อนป้าป้าเนี่ยเอาใส่กล้องเลย
ไม่ให้กินหรอก
เอา ให้ป้ากินด้วยหน่อย
ไม่
ทำไม
คุณให้หมุนจับต่อย
เอามันไม่หมดหรอกเรากินไม่หมดเราต้องแบ่งด้วย
อ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเบรกของหนูนะของหนูพ่อกินอยู่เนี่ย
อ๋อของป้าพลอยกินอยู่นะ
ไปกินอยู่ ไม่ เอ่อทำไม ป้อมดูขาล้ำ
เนี่ยกินด้วยหน่อย
ไม่ให้
เอา จริงเหรอ รสชาติเป็นไง
อาดาที่สุดในโลก
รสชาติเป็นยังไง
อะไรที่สุดในโลก
รสชาติเป็นยังไง
โอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
โบค่ะ
อันนี้โอ้ยหักเลย มันหักเลยทำท่อมเน่งเนี่ย
ทำไงอ่ะ
โม
ซ่อมไม่ได้
ทำสิทำดูดิ ว่ามันมีหัวใจไว้
ไหนเล่าเล่าเล่าเมื่อเมื่อคืนหนูไปไหนมา
กูมันเป็นหัวใจอันนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะเมื่อคืนหนูไปไหนมานะหนูไปหนูไปงานกับแม่มาเหรอ
อืม
สนุกไหมคะ หนูไปเต้นกับใครคะ
ไปเจอกับพี่จุม
เออพี่จูนกับใครอีกคะ
ไปคุยกับพี่ฝ้าย
โอ้โหเหรอแล้วมีมีพี่อะไรพี่มาอะไร
พี่มากขา
มาค่ะพี่มาค่ะพี่มะนาวไหม
มาพี่มากขา
พี่มะนาว
หนูเจอพี่พี่ป้า
พี่มะนาวแล้วก็พี่พี่ครีม
พี่ฝ้ายพี่กับพี่คิม
เออแล้วมีใครอีกพี่อะไรอีก
พี่มะนา
พี่มะนาว
ว
แล้วก็พี่ยูเลย
พี่ยูเอโล
ยูโร
ลาลี
พี่มาขาใช่เห็นพิธีกรใส่ชุดไทยค่ะ ก็เรียกว่าพี่มาขา พี่มากค่ะ
ใส่ชุดตายเลย
พี่มาก ค่ะ
พี่มาเก็บอุ๊กน้องอ่ะ
รู้จักหมดแล้วรู้จักหมดแล้วป้าดาวนะดาว
เพื่อนสิ่งที่มากอยู่ในต้นไม้อ่ะ
อยู่อะไรอยู่ตรงต้นไม้
มันจัดอยู่ต้นไม้ไง
อะไรนะ
มันพี่แม่อยู่ในรถ
พี่มากอยู่ในรถ
ใช่มันอยู่ในรถตะเด็
พี่มากอยู่ในรถตาเล่
ข้ามตะเด็แต่แต่กลัว
มีต่างตัวเลย
แต่กลัวที่มดเลย กลัวพี่มด
ใครเป็นแมงกะพรุนน่ะ
ใครไม่เก็บพูเนี่ย
พ่อเหรอ
พ่อ หัวพ่อมาขี่มังกร มาใกล้หมดทำแบบเอามาให้น้อง
ไปไงพ่อไปส่ง
ไม่ไม่ไปแล้วไปเลื่อนไปพรุ่งนี้ละง่วงนอน
เขาจะทำแบบนี้
โอ้โหอย่าสับสิคะ
พี่พลอยอย่าไปเอามาให้หนูเอามาให้หนู
อุ้ยใครนี่ ใครใส่แว่นตาเนี่ย
หนูก็ทำมัน นี่ดูดู ป้าอ่อย
ฮะ
ป้าอ่อย ขอทำด้วย ขอทำด้วย พิมพ์ จุดนี้นะ เดี๋ยวไปทำอันนี้ก่อนนะ ทำอะไร
ขายอะไรคะ
ไข่ส้มตำครับ
อ๋อเอาเผ็ดเผ็ดค่ะ
แกก็เผ็ดๆเลยนะ
ค่ะ
ถ้าส้มตำไม่มีไม่มีไข่ล้างเลยนะ
ไม่มีอะไรนะ
แม่ มีตังไหมคะ
มีตังค์ไหมมีสิคะ
เดี๋ยวลูกค้าทำให้นะ ทำให้หนึ่งนะ
อานิ้งไปไหนนะอานิ้งอะ อานิ้งไป
มือมันเปื้อนนะ อย่าตัดคุณยายนะ
อานิ้งไปยายแบบเหรอ
ไม่รู้ว่า มันกินได้ไงเนี่ย ลูกค้ากินไหมนะ ตรงไหนช่วงไหน พี่พี่ปัก มีมีปัก หนูเลือกแล้วแล้วค่ะ หนูเลือกแล้วค่ะ ฉันจะกลับเบอร์ เอาเรื่องแล้วค่ะเอาหนูก็นั่งไหมเนี่ย อันนี้มันรอแล้ววะ หนูนั่งเลย หนูเอาด้วยเดี๋ยวเอา ไปหมดเลย มาวันนี้กว่า วันนี้บัตรไกลกว่า
โอ้โหหั่นเล่นหมดเลย ไม่เอาแล้วนะเอาเก็บไว้กินด้วยค่ะ มีจกกินตาใสพี่น้อง
มีดปะมันทำไม่ได้นะ มันของแม่อะ
เสร็จยังคะแม่ค้า
เดี๋ยวข้ากินเลย
เอา ก็กินของลูกค้าป่ะดิ ขายอะไรคะ โอ้โหปาก
ไข่ต้มตำค่ะ
ปาก ไหนดูชี้ปากอะ
อู้แต่ที่ทีเลย มันไม่รู้พี่แม่ก่อนนะ พี่แม่กินไหม ไม่เจอพี่มากเลยไม่เจอพี่มากเลย น้ำไข่มุก
พี่บอยไม่ได้กลับมาค่ะพี่บอยถึงที่พักแล้วนอนแล้วเรียบร้อยนอนไปตั้งนานแล้วค่ะ ไกลค่ะ ถ้าตีรถกลับมาจากเมื่อคืนมันไกล
เฮ้ย
เขาเลยจะกลับพรุ่งนี้